เอา <laughs> โอ้โห Get back to work
Get back to work.
Get back to work.
I said get back to work.
แม่ เปิดมานี่ก็เอาเลยนะ โอเคครับ สวัสดีครับผม ไม่ได้เจอกันนานเลย เกือบปี นั่นแหละฮะ กลับมาแล้ว แม่วันนี้กลับมาสักทีเด็กก็ แน่นอนฮะก็ต้องมาเล่นเกมแปลกกันอยู่แล้วช่องเรา แล้วผมเนี่ยไปเจอเกมเกมหนึ่งมา คือมีเกมที่ดองเยอะมากเลยไม่บางเกมก็นั่นแหละฮะ อยากจะเล่นมานานแล้ว แต่เพิ่งได้กลับมาเนี่ยเพิ่งได้เริ่มเนี่ย ผมไปเจอเกมนี้มาฮะในอินสตาแกรมตอนนี้ผมกำลังนั่งเลื่อนดูโพสต์ฮาๆอยู่เนี่ย ผมได้ไปเจอ อ้าว เกมเกมหนึ่งที่แม่งแบบ what the fuck มากเลยไม่แบบว่า <laughs> มันลง context มากเลยนะมีลุงจีนคนหนึ่งนะเล่น Plants vs. Zombies แต่มันไม่ใช่ Plants vs. Zombies ธรรมดา นี่มัน ดูกันนะว่าวรยุทธ์จีนเนี่ยมันจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง โอ้โห แล้วดูแบบ โอ้ what คือผมรู้จบไปแล้วแหละอันเนี้ยแต่ว่าเผื่อท่านผู้ชมอยากจะ เซอร์ไพรส์ เรามาดูกันในเกมจริงกันดีกว่าฮะ ผมโหลดมาแล้ว ไม่น่าสนใจมากไป <laughs> มันเป็นเกมจากคนจีนนะเว้ย เพราะงั้นเนี่ย ภาพมันเลยจะได้แค่นี้ อ่ะเดี๋ยวผมปิด อ๋อ นี่ กูขยายได้ไหม อ๋อขยายไม่ได้ เอ้ยดูมาได้วะ ข้าวผัดยินดีต้อนรับมันเอาชื่อกูมาจากไหนวะ โอเคฮะ เมื่อกี้คุณอ๋อเอาติไม้ได้ใช่ไหม มันเต็มจอยังไงอันนี้หรือเปล่า โอ้ <laughs> โอ้ หวัดดีหมองชิงเหมิง อันนี้อะไรอ่ะ มันต่างกันยังไง ก็คือถ้ากูกดโหมดนี้ไปมันจะเป็นเวอร์ชั่นแบบ ปีศาจร้าย Skibidi อย่างนี้เหรอ เฮ้ยมันต่างกันยังไงวะ ช่างมันได้กันฮะ อย่างนั้นมันก็มี interface เป็นภาษาอังกฤษให้เราเข้าใจได้อยู่ เราไปดูแบบธรรมดาก่อนดีกว่าไหม โอ้ ตกใจอะไรเด็กเกมหาเนี่ยมันกี่ปีแล้วเนี่ย เฮ้ยอ้าว เมื่อกี้กูกดอะไรไปอ่ะ อ๋อ mini game puzzle หมดปีศาจมินิเกมอ้อย กูกดอะไรอ๋อ what เดี๋ยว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 กูโดน <laughs> เดี๋ยวกูไม่ได้มาเล่นอะไรพวกนี้ กูอยากไปเล่นโหมดธรรมดา ได้ไหมกูขอร้องแหละเพื่อน โอ้ย อ๋อ มันเต็มจอไม่ได้ต้องเป็นแบบ โอ้โห โอ้มันเขาจะมีเตรียมพร้อมไหมเลยแฮะ ไอ้ยัดเข้เดฟ เดี๋ยวนะกูควรจะปกป้องซอมบี้จากเดฟแล้วคันมัน คราวนี้กูปกป้องซอมบี้จากใครอ่ะ กูปกป้องซอมบี้จากตัวกูเองได้ไหม พอแบบเริ่มต้นน่ะแบบ คลาสสิกโอเค ช่างหัวมาแล้วกันฮะ มันควรจะไม่ต่างกันมากใช่ไหมมันมีแค่เลเวล1 ถึง 3อ่ะนี่กูยังไม่ทันได้เข้าเกมเลยเนี่ยไป เฮ้ย โหมด nightmare เอ้ยแล้วโหมดธรรมดามันต่างกันยังไงวะกูกดมา nightmare ก่อนแล้ว ชิบหายแล้วกู เขาเริ่มต้นมาให้ Crazy Dave Showed It กูควรจะตั้งยังไงดีว่ากูไม่มีพื้นฐานด้วยชิบหายแล้วกูแค่อยากจะมาแบบ Expert Mod แบบนั่งเล่นแบบเสพบรรยากาศแต่ดูจากสภาพแล้วกูน่าจะโดนเสพแทนแล้วเนี่ย อ่ะลองเล่นดูก่อนแบบไม่เข้าใจฮะแบบไม่เข้าใจ แต่กูกดโหมด hard มานะเออเอา อ่อนให้กูหน่อยนะโอ้โหเดี๋ยว มันไม่ได้หน้าตาน่ากลัวอย่างนี้ไม่ใช่หรอเฮ้ย แล้วแม่งมาเลยอะไรอะไรตัวเคียวตัวนั้นคืออะไร อ๋อโหมดปกติเป็นน่าจะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งป่ะอันนี้มัน โอเคฮะ What the fuck bro Calm down เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กูทำไงก่อนดีวะเนี่ย <laughs> มันเหยียบไหมอะมันเหยียบคาดไหมอะ มันจะเด้งไหมไม่ใช่มันอยู่คนละที่ อุ้ย โอ้ โอ้ ชิบหายแล้วกูทำอะไรลงไป แม่งฟักเป็นหนอนออกมาอ้าวอ๋อ อ๋อกูตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนกูขอ125 บาทได้ไหม มันกินทีเดียว เดี๋ยวอันนี้คือ one shot one shot เว้ยตายตายแน่นอนมึงตายแน่นอน ไม่ใช่เลนมันนี่เอ้าเดี๋ยว ไม่ใช่เลนมันก็แย่แล้วเดี๋ยว โอ้โหโอ้โห จบแล้วท่านผู้เจริญ จบแล้วท่านผู้เจริญแล้วดูโอ้โห เอาแข็งเลยอ่ะ มึงทำอะไรกับ โคตรน่าเกลียด ผมเหยียบไปได้ไหมโอ้โห หุ้ย มึงจะเกินไปละเออกูตาย อุ้ยเอ้า ไม่ตาย เฮ้ย มึงลองพลิกกูไปหน่อยดิ ไอสัตว์ มึงมีตัวตนปะเนี่ยเอ้าแล้ว เดี๋ยวนะก็คือยังไงวะ มันจะไม่นับว่าเป็น unit หรอไอตัวพวกเนี้ย ผมมีตัง999แย่ช่วยกูด้วย เออ มันถลายไปเรื่อยเลยฮะหรือผมไม่ต้องสนใจมันวะแต่ถ้ามึงเดินมาอย่างนี้นี่คือจบไปนะ <laughs> กูทำอะไรต่อได้บ้างเนี่ย อ่ะเหยียบเลยเพื่อน ชิบหายแล้วกู อุ้ยมันโอ้โห ไอ้พวกหานี่มัน โคตรกวนส้นตีนเนี่ยดูดิ แล้วมันเข้าไปในบ้านกูกี่ตัวนะเนี่ย อุ้ย หยุดการทำงานของโอ้ ก็คือเหมือนกับว่าไอ้นี่มันจะเป็นบอสที่ roam อยู่ roam around มันจะเดินอยู่รอบ field พวกนี้หรอแล้วก็คอยขัดขวางเรา เฮ้ยนี่กูทำอะไรได้บ้างอ่ะกูออกได้ไหม <laughs> กูออกได้ไหมแป๊บนึงนะผมขอเอาแบบ basic basic ก่อนแล้วกัน เชี่ย คนจีน มึงจะ hardcore ไปไหนเนี่ยอะ เอาแบบธรรมดาฮะเราเล่นสักรอบหนึ่งขอสักหนึ่งรอบอ่ะอ๋อนี่เป็นเวอร์ชันธรรมดา ใจเย็นนะเพื่อนนะ เราคุยกันได้ คือถ้าเรารู้ว่าเราจะโดนเนี่ยเราควรจะขุดออกก่อนใช่ไหมมันจะได้ไม่ได้สร้างไอ้ตัวหนอนมาผมก็จะถูกใช่ไหม เฮ้ยกูควรจะได้ยังไงดีวะเนี่ยมันเดินเข้ามาแล้วอะ panic โอเค ตามปกติแล้วเราสามารถที่จะวางได้4ตัวก่อนที่จะวางตัวแรกฮะ แล้วมันก็ย้อนไปถึงเรา โอเคโอเค ปรับ นี่คือแบบพื้นฐานเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดฟมึงใจเย็นนะ กูอาจจะกันมึงไม่ดีนะแต่กูกันมึงนะเพื่อนนะกูทำเพื่อมึงนะ ถ้ามึงตายเนี่ยมันก็เรื่องของมึงนะเพื่อน ชิบหายแล้วพลาด โอเค มันเดินมามันเดินตรงที่ดิ่งมาเลยอะ เอาแต่เราไม่อยากสนใจมันก่อนแล้วกันฮะ มึงจะทำอะไรอะมึงจะเดินมาจวบพืชกูใช่ไหม ฮัลโหล โอ้ยอ๋อเอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะกูขุดออกเลยดีไหม ไม่โดนไม่ม่วง เหมือนจะม่วงแค่หมดไอ้นี่อ๋อ อุ้ย ทำอะไรอะ What the อยู่เวียดมา อุ้ยโอ้โหแม่งเสียงกินแบบอุก มันมี damage ไหมเนี่ยระเบิดมาหน่อยดิ โอ้เช่ เดี๋ยวนะ มันจะขึ้นไปบน มันจะขึ้นไปกินไอ้สองตัวนั้นกูโอเคกูขุดออกก่อนเลยได้ไหมไม่ทัน เรื่องมึงกี่ล้านเนี่ย ไอ้เชี่ยมึงขับโอ้ คุณได้ช็อกโกแลตมา โอเค ขอบคุณมากไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่นะเอ้ยเป็นหนึ่งเพื่อนเป็นหนึ่งกูขอยิงหัวนั่นหลุดก่อนได้ไหม แหมมึงนี่เนาะ อุ้ยมันกินอ๋อมันกินทานตะวันเอ๊ะมันไม่กินไอ้นี่หรอมันกินดิ นั่นไงแม่งไล่กินทีละตัวเลย อุ้ยอัปเกรดโอเค ปล่อยมันเข้าไปฮะเราไม่ตายใช่ไหม ใช่ไหม เออ เชี่ยทันไหมวะ ทันไหมวะทันไหมวะเฮ้ยมึงหยุดมัมมึงหยุดมัมเดี๋ยวนี้โอเคไม่ทันงั้นไปเลยเพื่อน โอเคมันจะไม่เข้าไปหนอนของมันก็ไม่ช่วยฮะเพราะงั้นเนี่ย หมายถึงว่าเราไม่ตายจากหนอนของมัน <laughs> ไม่ขอดูแปลกๆยิ่งหมายเลย อุ้ยกูลืมไปมันไม่ได้เป็นฟิวด้วยว่ะกูจะตีข้างหลัง ชิบหาย อ่ะ ใจเย็น slow slow นี่มันเลเวล1 ถึง 3ใช่ไหมมันจะมีมา wave มันกำลังจะมาถึง เพราะงั้นเนี่ย เรา เคลียร์ตัวที่เคลียร์ได้ก่อนฮะมันจะตีมันตีนี่ก่อนเพราะงั้นเนี่ยมันเอ้ยมันไม่ได้ยิงเอ้า ที่มันโอเคฮะเราปล่อยให้ เครื่องมาจัดการแล้วกัน ตรงนี้ เราก็วางนี่เราวางนี่ คุ้มป่าวะ มันขึ้นไปบนแล้วมันก็จะลงมาใช่ไหมมึงเดินกลับไปตรงนี้เอ้ยโอเค พอได้ตั้งหลักหน่อยเว้ย ไม่ตีใช่ไหมขอบคุณมากเดฟ มึงยังมีความเป็นคนเหลืออยู่ <laughs> โอ้โห มึงอยู่ในร่างตัวอะไรวะ อ๋อ ผมควรจะตื่นเต้นใช่ไหม ไหนมา เอ๊ะไม่กินตัวนี้กูด้วยขอบคุณมาก อัปเกรดก่อนดีกว่าอุ้ย เอาไงดีวะ อยากจะอัปเกรดทันตะวันก่อนอะโอ้แต่มันมาเยอะว่ะ ตรงกลางนี่หนักเลยนะเนี่ยโอเคอะ เดี๋ยวอัปเกรดรอบนี้ โอ้โหธรรมดา ธรรมดามาก ผมนี่เคยผ่านหลักสูตรเกมนี้มาแล้ว มันจะลงมาข้างล่างบางงั้นเนี่ยวางไว้ข้างบนน่าจะคุ้มกว่า เฮ้ยมึงอย่ายิงตัวบนดิกูขอร้องมึงอย่าเพิ่งยิงไอเดฟมึงเอาเคลียร์ให้พวกล่างข้างล่างก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ โอเคยังได้ฮะยังได้ <laughs> กูเห็นได้เดียวแล้วกูลุกว่ะ โอเคฮะอุ้ยเหมือนแถวนี้จะมีปัญหาว่ะ เรียกคนมาช่วยหน่อยละ ตายไม่ทันป่วย โอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้อะ กินไปก่อน อัปเกรดครับอัปเกรดอัปเกรดต้องอัปเกรดอีกตัวละ เออมึงเดินถอยหลังไป ก็ยังดีวะ อ๋อถ้าหมดปกติก็คือมันเข้ามาใกล้ พืชเราจะไม่กลัวฮะ แต่ถ้าเป็น ก็ว่าอยู่แต่ถ้าเป็นโหมดธรรมดาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ถ้าเป็นโหมด hard เนี่ยมันจะกลัวเว้ยแล้วมันจะหลุดทำงานเลย เออดีอยู่ ผมต้อง รีบตั้งอันนี้แล้ววะ เดี๋ยวต้องอัปเกรดก่อนอยู่วะ ไม่ได้แล้วอะ ตั้งนี่ อัปเกรด200 cooldown นานฮะไอฮาเนี่ย ผมว่าผมมีภาพว่ะ แต่ในริวที่กูเห็นน่ะมันคนละเรื่องกับที่ตอนเล่นตอนนี้นะเว้ย เล่นไปก่อนแล้วกันฮะ แต่เราก็ได้เห็นความจริงแล้วอุ๊ยเอาไงดีวะเนี่ยเพื่อนใจเย็นนะ เอ้าก็ตอนเป็นตอนแรกมันมีหลายตาพอวงกีมึงเหลือ2ตามึงอะไรนี่ ผมอยากจะวาง ได้เฮ้ยถือว่าได้โอเค วางนี่แล้วก็นี่ ชิบหายแล้วกูลืมดูตรงนี้เอ๊ะ กินเอ๊ะ ทำอะไรโดนตูดไปซะมึง ชิบหายแล้วมันมาตรงกลางเดี๋ยว เชอรี่ช่วยด้วย ไม่ใช่เชอรี่พริก มันเอาอีกแล้วฮะมันเอาอีกแล้ว มันแสดงฤทธิ์เดชของมันอีกแล้ว อุ้ยไม่นะดิ ไม่ โอ้โหทานตะวันสองหัวกู อุตส่าห์เจ็บมาอย่างนั้นลำบาก โอ้โหตรงนี้ก็ไม่ได้เชอรี่เชอรี่ขาดอีกนิดเดียว โอเคโอเคไม่ใช่เชอรี่โอ้โหพริกโอ้ ได้อยู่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  ตรงนี้ใช้ได้ป่าวะ โอเค ผมจะวางอันนี้ไปก่อน แล้วก็โดดเหยียบปุ๊บพริกก็จะ cooldown พอดีผมก็จะมามันทันป่าวะ เอามึงกินนี่ไปก่อนแล้วกันนะ โอเคฮะโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ มึงจะตายไหมเนี่ยไอเนี่ย เฮ้ย โอเคมัน cooldown ทันนะผมสามารถที่จะซื้อไอ้นี่มาวางทับได้ ไม่ได้แล้วว่ะไม่ชิ้นนี้มันหมดปกติหมดปกติแล้วเนี่ย มึงไปทั่วมากเลยอะ วางนี่แล้วก็วางนี่ฮะ อือฮะ ไม่ทันว่ะเพื่อนกูซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยกูมีเงิน999เนี่ย ฮะ เมื่อกูเบิกอะไรได้บ้างเนี่ย โอเค pea shooter ตรงนี้ ไม่ทันจริงๆเว้ยเฮ้ย ไม่ทันไม่ทัน วางตัวนี้ไปก็จะโดนกินฟรี ผมวางกันตรงนี้จะไม่โดนมันทับโอเค แต่ตรงนี้ก็ไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยกูขอร้องละโอเคได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้แล้วฮะมันไม่ได้แล้วอะ มันต้องรู้ รูทีนการเดินของไอ้นี่ก่อนอะมันจะถึงได้วางกันซอมบี้ข้างหลังได้ งั้นมึงชิบหายมากเลยโอ้ ไม่ กูจะกันตัวไหนก่อนดีเนี่ย เร็ว25 บาทมึงเอาให้กูดิโอ้ ไป bye bye ใครก็รู้ที่อยู่ในบ้าน นะ <laughs> มันเลยเข้าไปแล้วอะอ้าว มึงก็ไปกินใครอะ <laughs> มันโดนทับตายอ่ะกูขอไปดูเบต้าก่อนได้ไหม <laughs> ขอไปดูเบต้าได้ไหม <laughs> กูหาเพลงลุงว่ะ ลุงก็ทำอะไรอ่ะ ก็เดี๋ยวนะ ลุงเขามีของบัฟด้วยเหรอ โซเอา กูซื้อคาดได้อันหนึ่งเอาโอเค เหี้ยอะไรเนี่ยกู เหมือนเขาไม่ได้ใช้ตังค์เลย เอ๊ะ นี่มันหมดอะไรหรือเปล่า <laughs> อะไรเนี่ย เดฟ เอาน้ำหน่อยไหม ตบหัวสักทีนึง ปลูกเหรอเฮ้ยข้าวผัดดูเหมือนกับว่า นี่คือต้นไม้แห่ง ปัญญาเหรอ wisdom ฉันเอา ปุ๋ยมาให้นายนิดนึงเพื่อให้ใจนายเริ่มได้อะนะ เอาลองปลูกดูด้วยกัน ไหน โอ้ รีเจนมันมีตำนานบอกว่ามันจะช่วยทำให้ซอมบี้กินช้าลงฉันมานี่เพื่อจะบอกตำนานเท่านั้นให้แก่นายอ่ะฮะ เฮ้ยเป็นหนึ่งเพื่อนมันไอเดียมันจะมาถึงแล้วมึงอยู่พูดก่อนกินไปก่อน โชว์พลังกูเห็นดิ Let me the power บะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยมึงจะเล่นอย่างกับเล่นเกมปกติเลยนะมีไอเดฟมาเดินเล่นด้วย โอ้โห นี่มันอบอุ่นหัวใจยิ่งนักเลยนะเนี่ย ผมว่าผมเล่นเกมไม่ใช่ปกติแล้วไอเดฟโอ้เอ้า ไอฮานี่ มินิเกมวัด เฮ้ยผมว่าไอ้นี่แม่งเจ๋งดีว่ะ มันมีเยอะมากเลยอะไรวะเนี่ยเอ้า มีมินิเกมที่ซอมบี้มันจะยิงจับกูมาแล้วมีไอเดฟมาแถมทำไมเนี่ยมึงมาทำไมเนี่ยฮะ ไม่เข้าใจว่ะ ถ้าไม่มีมึงอยู่ชีวิตมันจะดีกว่านี้มากเลยนะเว้ย รู้ไหม ขอดู meta หน่อย meta ลุงแม่ง เหมือนเขาไม่ได้สนเรื่องเงินเลยมันเหมือนสนแค่เรื่อง cooldown อย่างเดียวอะไอโหมดที่ลุงแกเล่นเนี่ย <laughs> ว้าโอเค ลุงแกใช้ตัวนั้นด้วย อ่ะเชอรี่แล้วก็อันนี้อ่ะนี่มาด้วยเอ๊ะมาอีกแล้วมึงหยุดก่อนกูได้ไหมเนี่ยฮะ ให้กูมีความสุขบ้าง อะไรบ้าง หรือว่าผมปิดโหมด ADF ได้วะ เฮ้ยเพื่อนมึงอยู่บกวนกูดิ กูอยากดูว่าโหมดนี้มันคืออะไรเนี่ยทำไมมันมีซอมบี้มีหัวเป็นพืช กลายพันธุ์เหรอ โอ้ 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 the fuck เอามันยิงตูดอ๋อไม่ใช่มันโดยนั่น ชิบหายแล้วแม่งกลายเป็นศึกเกม FPS แล้วเหรอ ไม่ถ้าผมปางตอนนี้ผมจะยิงโดยไอ้นี่แทนที่จะเป็นโดยข้างหลังฮะ เอางั้นเนี่ยผม แจมลงไปก่อน มึงโผล่หัวมาดิ มึงอยู่ใต้ชายคาเจ้านายมึงดิวะ ชิบหายแล้วทำไงดีทีนี้ ผมต้องมีตังค์150แล้วก็วางทีเดียวเอ้ย โอ้โห แม่งยิง <laughs> มึงลากคมๆหัวเพื่อนกูเลยเหรอ โอเค แม่งยากกว่าอันปกติอีก มึงกลายเป็นเกม FPS เดี๋ยวทีเนี้ย เกินไปเป้าไอ้เบา เฮ้ยผมว่าเกมนี้แม่งเจ๋งดีว่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคนที่อยากไปตำเนี่ย ลองดูได้ฮะ แต่ว่าผมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่า ผมต้องไปแงะก่อนว่าไอ้ คุณลุง ชีฟูป่ะวะ ชีฟูคนนี้เนี่ยเล่นโหมดอะไร และถ้าผมรู้ตอนไหนเนี่ย ผมจะอัพผมจะกลับมาอัด part 2แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะ คือแบบ มึงต้องมีวรยุทธ์มากเลยคุณลุงไปเล่นดิ เอาว่าถ้าผมเจอเนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่นแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่อยากลองเล่นโหมดนี้นู่นนี่ของ Plants vs. Zombies เนี่ยก็ลองดูได้เผื่อคนที่แบบเล่นเกมปกติมาแล้วมันน่าเบื่อเกินไป มึงมาลองเวอร์ชันที่เดฟเป็นฝั่งตรงข้ามมึงแล้วกันนะฮะ จะได้รู้ว่าการที่ปกป้องไอ้อ้วนๆอยู่ในบ้านเนี่ยมันง่ายกว่าการที่ต้องมาสู้กับมัน ประมาณเนี่ยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย คิดถึงเป็นบ้า
Wicked, back in the pit, me cabin me, me grab a this is this. Back in that 89, oh, in the RBNA, from that.